สวัสดีครับสวัสดีวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้น TATA ชลบุรีนะฮะ อันนี้วันนี้ ยกเข้ามาอีกหนึ่งเคสนะฮะ TATA ซุปเปอร์เอท อันนี้ตัว common rail ฮะตัวใหม่ล่าสุด ตัว common rail อาการคือรถสตาร์ทไม่ติด วิ่งวิ่งมาแล้วไฟโชว์ที่หน้าปัดแล้วรถสตาร์ทไม่ติดเลยนะ อาการประมาณนี้นะ แล้วก็ระบบไฟนะครับไฟหน้าไม่ติดนะฮะ ไฟ ใช้ไม่ได้นะไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ อืม แล้วก็เช็คโค้ดนะครับ ไฟก็ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เสียบอยู่กับตัวรถ เช็คโค้ดก็ไม่ขึ้นนะฮะ ที่ ตรวจพบเจอ ฟิวตัวนี้นะ ขาด ฟิวตัวนี้ขาดน่าจะเกิดจากน้ำเข้านะครับเนี่ยน้ำเข้าน่าจะช็อตนะเพราะมันมีคราบน้ำอยู่ เมื่อกี้นี้มันอยู่อย่างประมาณนี้นะครับ มันต้องเดี๋ยวต้องมายึดใหม่ฝั่งนี้ อันนี้ผม ทำการบักกีไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เพื่อการ test อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ดูอันนี้ผมบักกีไว้แล้วนะครับ ใส่ดู เดี๋ยวไปลอง test สตาร์ทเครื่องดูนะครับ อ่ะตอนนี้ไฟ ไฟเช็คโค้ดนะฮะเด้งขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะฮะ มาสตาร์ทดูอันนี้ไฟที่หน้าปัดก็ขึ้นครบหมด อ่าเครื่องสตาร์ทติดอ่า เครื่องสตาร์ทติดง่าย อืมไฟเลี้ยวโอเค ไฟหน้าอ่าติดนะครับ ไฟสูงโอเคนะครับ เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยนะครับ สาเหตุคือน้ำเข้าที่ชุดกล่องฟิวนะตัวที่ตรงแบตเตอรี่นะครับคันนี้ TATA ซูเปอร์เอท อาการวิ่งวิ่งมาระดับ อ่า ยังไง ท่านใดสนใจ จะนำรถเข้าซ่อมนะครับ เน้นนะครับเอานำรถเข้ามาซ่อมนะครับมาที่นี่ได้เลยนะอู่ช่างต้น TATA ชลบุรีนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ อ่า เอารถมาจบฝาครับ จะได้ดูที่ตัวรถด้วยนะครับว่ารถรถทำอะไรมาบ้างนะ เคสนี้จบเรียบร้อยนะฮะเสร็จนะฮะซูเปอร์เอท มินอันนี้ลูกค้าก็เพิ่งจะซื้อมาเหมือนกัน อันนี้ตัว ซูเปอร์เอทตัวธรรมดาครับ อ่าอันนี้ตัว common rail อันนี้ยังไม่ common rail อันนี้กึ่ง เรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับ